ค่ะ
ตอนนี้จีนเขาก็เลยจะส่งอะไรอ่ะไอเว่ยป่อใช่ไหม
เหวยป๋อ
เว่ยป๋อเข้ามาตีตลาดเรา
ค่ะ เหวยป๋อคืออะไร
เว่ยป๋อคืออะไรล่ะจ๊ะ
คือบล็อกสั้นๆเป็นบล็อกเขาเรียกว่าเป็น microblogging
เออ
นะคะเป็นบล็อกสั้นๆซึ่ง เอามาให้เราเนี่ยลองใช้ดู
เออ
นะคะลองดูซิว่า ไอ้เหวยป๋อที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรนะคะแล้วความนิยมของคนไทยเนี่ย
อืมอืมอืม
จะมากขนาดไหนตีตลาดไทยได้หรือเปล่านะคะติดตามรายงานพิเศษนะคะจากคุณวุฒินันท์นาหิมค่ะ
อ่า เชิญครับ
ถึงแม้ประชากรเน็ตนับร้อยล้านคนในจีนจะไม่เคยได้เข้าถึง Facebook Twitter YouTube Foursquare
是全球华人最推崇的互联网品牌，具有社交和媒体
เนื่องจากถูกห้ามใช้งานในประเทศจีน
双重属性的产品。
แต่พวกเขาก็เข้าใจคอนเซปต์ของเว็บไซต์สื่อสังคม
所以我们在这里可以看到
เพราะว่าจีนก็มีผู้ทำเว็บไซต์ที่มีฟีเจอร์เดียวกันทั้งหมดในเวอร์ชันภาษาจีน
来自我朋友的最新的动态，以及来自我关注的明星的动态，
และเทรนด์ใหม่สุดๆ นาทีนี้เห็นจะเป็นเว่ยป๋อหรือ
还有我所关心的新闻，
Twitter จีนซึ่งเป็นบล็อกสั้นๆแต่ทรงพลัง
甚至一些体育比赛的比分。如果有朋友给我发消息，
สำหรับเมืองไทย Weibo.com เพิ่งเริ่มเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้วเมื่อวานนี้
我可以在这里看到他。
แน่นอนครับว่าจะเป็นอีกเครื่องมือที่เป็นสะพานเชื่อมโดยตรงระหว่างคนไทยและคนจีน
他一经推出，便成为中国最火热的。
รวมถึงนักธุรกิจของทั้งสองประเทศ แล้วเจ้า Weibo.com ก็อาจจะมาแย่งสัดส่วนการใช้งานของโซเชียลมีเดียชนิดอื่นๆด้วยในทุกกลุ่มอาชีพ
คุณผู้ชมครับโซเชียลมีเดียไม่น่าเชื่อนะครับว่าเจ้าโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นเครื่องมือที่สำคัญสำหรับคนทุกกลุ่มอาชีพ ซึ่งมีด้วยกันอย่างหลากหลายในสังคมปัจจุบันนี้โดยเฉพาะประเทศไทยที่ใช้ Facebook มากถึง 24-25 ล้านคนในปีที่แล้วนะครับ แต่วันนี้มีโซเชียลมีเดียอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งมาตีตลาดในประเทศไทยไปสอบถามไปพูดคุยกับคนที่เขาใช้กันหน่อยนะครับว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับโซเชียลมีเดียใหม่ๆนี้ฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างปกติแล้วที่เราใช้โซเชียลมีเดียที่เรารู้จักเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็ Facebook YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
YouTube อย่างนี้ถ้า Facebook หายไปแล้วหรือ YouTube ล้มตายไปแล้วเว็บพัง แล้วมีโซเชียลมีเดียอื่นๆเข้ามาทดแทนอย่างเงี้ยเราจะคิดว่าจะเข้าไปเล่นนี้ไหม
เข้าไปเล่นค่ะ ก็ต้องไปเรื่อยๆค่ะ โลกหยุดหมุนเทคโนโลยีมันไปไหนเราก็ไปด้วยอะค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ในงานเปิดตัวเว็บไซต์โซเชียลมีเดียของจีนนะครับซึ่งถือว่าเป็นอันดับ 3 ของโลกเลยก็ว่าได้ คุณผู้ชมครับ เห็นน้องคนนี้ไหมครับ นั่นแหละฮะคนนั้นแหละครับท่าทางเขาจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ใช้โซเชียลมีเดียเยอะอยู่เหมือนกันประสบการณ์เขาจะเป็นยังไง น่ารักด้วยไปดูกันครับ ใช้โซเชียลมีเดียเยอะไหม
อ๋อเยอะค่ะ <laughs> แล้วตอนนี้ก็คุณจริงก็ประมาณทุกคนก็ใช้นี้ค่ะ เราก็ search ของก็ใช้นี้ แล้วก็หาเพื่อนก็ใช้นี้ก็เราก็คุยได้
แล้วไวโบเนี่ยที่เราเคยสัมผัสเคยเล่นแล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงกับพวกโซเชียลมีเดียชนิดอื่นๆบ้าง
ก็เป็นถ้าเป็นไวโป้ก็เป็นคนจริงเล่นเยอะ
เห็นผลสำเร็จของห้างร้านบริษัทของจีนเข้าถึงกลุ่มคอน sumer ของจีนได้โดยตรง ก็เลยทำให้เกิดธุรกิจมากมาย และสร้างรายได้จากโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดียที่ใช้บริการผ่านเว่ยป๋อมากกว่า 15,000 ล้านบาท
ถ้าพูดถึงอัตราโฆษณานะคะของเว่ยป๋อเนี่ยไม่ได้จะ คือจริงๆแล้วไม่ได้ถูกกว่าของสื่อทีวีอื่นๆของจีนเลย แต่ว่าได้รับการเลือกเป็นอันดับหนึ่ง เกือบจะ ตอนนี้จะ เริ่มจะนำหน้าสื่อทีวีจีนแล้ว
แม้วันนี้นะครับคุณผู้ชมจะมีโซเชียลมีเดียหลากหลายประเภทหลากหลายยี่ห้ออย่าง Twitter YouTube Facebook Instagram WhatsApp Google Plus หรือ Line แม้กระทั่ง Weibo เองเนี่ยนะฮะจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่จะเข้ามาตีตลาดในเมืองไทยนะครับที่สำคัญอย่าลืมให้เวลากับคนรอบข้างของคุณด้วยนะครับขอบคุณการรายงานข่าวภาคสนามจาก DTAC นพกรยงทองถ่ายภาพวุฒินันท์นาหิมเนชั่นทีวีรายงานครับ